วันหยุดแบบนี้มาหาที่เที่ยวใกล้ๆไปเช็คอินกันค่ะ เราขอแนะนำจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดของคนน่ารักใจดี ที่อยู่ใกล้ๆกรุง เดินทางไม่กี่ชั่วโมง พร้อมกันนั้นยังมีคาเฟ่น่ารักให้เช็คอินมากมายเลยล่ะค่ะ วันนี้ชิลไปไหนเลยรวบรวมมาให้สำหรับสายคาเฟ่ hopping ได้ไปเช็คอินกันกับ 10 คาเฟ่สุพรรณบุรีถ่ายรูปสวย อัปเดตใหม่ ตามไปชมกันเลย เริ่มที่แรกที่เราจะพาเพื่อนๆไปนั่งชิลจิบกาแฟ พร้อมชมวิวสุ่มปลายักษ์ที่คาเฟ่เจดี คาเฟ่เล็กๆบรรยากาศสุดชิล ซึ่งตั้งอยู่ริมคลองสองพี่น้อง ติดกับวัดทองประดิษฐ์และตลาดสุ่มปลายักษ์ ความเก๋ของร้านนี้คือเขาทำเป็นเปลตาข่าย ยื่นไปในน้ำ ให้นอนชิลชมวิวสุ่มปลายักษ์ และวิถีชีวิตของชาวสองพี่น้องได้อย่างแจ่มชัดในส่วนเครื่องดื่มและขนมของร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้วิวเลยค่ะ มีเมนูให้เลือกมากมาย แถมราคายังไม่แพงอีกด้วยนะ วันนี้เราสั่งเครื่องดื่ม Brown Coconut เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมเนื้อและน้ำมะพร้าวนำไปปั่นหอมหวานนิดๆขมหน่อยๆ ส่วนใครชอบกาแฟส้มต้องสั่งเมนูนี้เลยค่ะ ยูซี่ ที่เทกาแฟเข้มข้นไปบนส้มยูสุเปรี้ยวหวานส่วนเมนูเค้ก เราสั่งเมนูชีสเค้กหน้าไหม้ที่กำลังมาแรงสุดๆ แนะนำว่าถ้าจะมาเสาร์อาทิตย์ ควรมาแต่เช้า เพราะช่วงสายๆคนเยอะมากๆค่ะ ใกล้ๆกับคาเฟ่เจดี เป็นที่ตั้งของร้านคาเฟ่บรรยากาศน่านั่งริมคลองสองพี่น้องเช่นเดียวกัน นั่นก็คือคาจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทล คาเฟ่พร้อมโฮสเทลบรรยากาศสุดชิล ตัวร้านเป็นอาคารสีขาว ล้อมรอบด้วยสนามหญ้า อารมณ์เหมือนมาบ้านเพื่อนริมน้ำ ร่มคลึ้มไปด้วยต้นไม้มากมาย บริเวณริมน้ำทำเป็น terrace กว้าง ที่สามารถมานั่งชิลจิบเครื่องดื่มชมบรรยากาศริมน้ำ พร้อมต้นไทรใหญ่ที่ปกคลุมให้ความร่มรื่น ส่วนด้านในร้านเป็นส่วนห้องแอร์ จัดมุมได้น่ารักน่านั่ง พร้อมตู้เค้กหน้าตาน่าทานที่เราสามารถมาออเดอร์อาหารและเครื่องดื่มด้านในได้เลยค่ะ โดยที่ร้านมีทั้งเมนูเครื่องดื่ม เมนูอาหารจานเดียว เมนูทานเล่น เบเกอรี่ให้เลือกมากมายค่ะ ทานขนมไปชมวิวคลองสองพี่น้องไปชิลมากๆเลย ยังอยู่ในอำเภอสองพี่น้องกันต่อค่ะ กับบ้านริมนาคาเฟ่ คาเฟ่สุดชิลชมวิวทุ่งนาในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ใครไม่ได้มาเช็คอินร้านนี้ ถือว่าคุณพลาดแล้วล่ะค่ะ ตัวร้านตั้งอยู่ติดกับวัดไผ่โรงวัว มาทำบุญไหว้พระกันแล้ว ก็สามารถขับรถมาแวะนั่งชิล ชมวิวท้องทุ่งนาสีเขียวขจีที่ร้านนี้ได้เลย ตัวร้านเป็นบ้านทรงไทย2ชั้น ตั้งอยู่ภายในเรือนไทยโฮมรีสอร์ท ด้านบนเป็นห้องพัก1ห้อง ที่มีอ่างอาบน้ำจากุซซี่ให้ชมวิวทุ่งนา ส่วนด้านล่างคือส่วนของคาเฟ่ มีมุม indoor ในตัวร้าน และ outdoor ด้านนอกตัวร้าน โดยทำเป็นระเบียงให้ชมวิวทุ่งนาสีเขียว เมนูแนะนำที่เป็น signature ของร้านบ้านริมนาคาเฟ่ก็ต้องนี่เลยค่ะ เมี่ยงกลีบบัวที่ใช้กลีบบัวหลวงสีชมพูระเรื่อแทนใบชะพลูทำให้มีกลิ่นหอมอ่อนๆจากกลีบบัว เข้ากับเครื่องเมี่ยงและน้ำราดสูตรของร้านได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ จากอำเภอสองพี่น้อง เดินทางต่อไปยังอำเภอเมืองสุพรรณบุรีกันค่ะ กับคาเฟ่น่ารักกลางทุ่งนาที่ชื่อว่าเหน่อคาเฟ่ ด้านนอกตกแต่งสไตล์โมเดิร์น คล้ายตู้คอนเทนเนอร์สี่เหลี่ยมที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา พร้อมโลโก้ร้านสีเหลืองสดใส ในส่วนด้านในตกแต่งเน้นใช้โทนสีขาว พร้อมหน้าต่างกระจกที่สามารถชมวิวทุ่งนาสีเขียวจากด้านในร้าน และจุดยอดฮิตของการถ่ายรูปก็ต้องมุมกระจกกลม พร้อมโต๊ะสีขาว ตัดกับกรอบประตูสีเหลืองน่ารักน่านั่งมากๆค่ะ นอกจากนี้ด้านล่างของร้านยังเป็นโซน outdoor ให้นั่งชมวิวทุ่งนา มีน้องปลาคาร์ฟสีสันสดใสที่เราสามารถให้อาหารได้ด้วยนะ มาดูในส่วนเมนูอาหารและเครื่องดื่มของทางร้านกันบ้างค่ะ อาหารของร้านจะเป็นเมนูอาหารจานเดียว สปาเกตตี้ สลัด อาหารทานเล่น และมีเบเกอรี่ที่ทางร้านทำเองแบบวันต่อวันหมุนเวียนกันไป ใครกำลังหาคาเฟ่นั่งชิลชมวิวทุ่งนา ก็มาเช็คอินที่นี่ได้เลย มาชมวิวทุ่งนากันต่อที่ร้านเสบียงนา ที่เขาแบ่งเป็นโซนร้านอาหารและคาเฟ่จะแยกโซนกันนะคะ ในส่วนร้านอาหารให้บริการก๋วยเตี๋ยวไก่ อาหารจานเดียวเช่นกะเพราส้มตำยำ ในราคาเริ่มต้น 20 บาทเท่านั้น ส่วนโซนคาเฟ่ตกแต่งแบบวินเทจ จัดมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเช็คอิน ทั้งมุมชิงช้า เต็นท์กระโจมสีขาว กรอบอินสตาแกรม พร้อมเครื่องดื่มที่มีทั้งกาแฟ อิตาเลียนโซดา ชา ให้บริการชมวิวทุ่งนาในบรรยากาศสุดชิลค่ะ ชมทุ่งนากันแล้วก็มาเรียนรู้การเป็นชาวนากันบ้างค่ะ กับนาเฮียชัย หรือศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาความรู้เรื่องการทำนาในปัจจุบัน ใครที่อยากเรียนรู้การเป็นชาวนา สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หรือถ้าอยากมานั่งชิลชมวิวทุ่งนาอย่างเดียว ก็มาได้เลย เพราะที่นี่เขามีร้านคาเฟ่ให้บริการด้วยค่ะ ทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นและเบเกอรี่ มีให้เลือกสั่งมากมาย พร้อมไปกับการนั่งชิลชมวิวทุ่งนา ใครอยากมาเที่ยวที่เที่ยวที่ให้ความรู้ พร้อมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็มาได้เลย นาเฮียชัยตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ติดถนนหมายเลข 322 เดินทางสะดวกสบาย มีที่จอดรถให้บริการมากมายค่ะ สำหรับสายกินดื่มที่สามารถนั่งชิลได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แนะนำร้านนี้เลยค่ะ The Loft Coffee and Restaurant ตั้งอยู่ภายในบ้านเคียงคลองรีสอร์ท ตกแต่งสไตล์ loft เท่ๆ เพิ่มความสดชื่นด้วยสีเขียวของต้นไม้ มีทั้งห้อง indoor ในห้องแอร์ และ outdoor บนดาดฟ้าชมวิวยามเย็น อาหารของที่นี่มีทั้งอาหารไทยรสชาติจัดจ้าน แฮมเบอร์เกอร์ ซีฟู้ด สเต็ก สลัด ของว่างทานเล่นให้เลือกทานมากมายค่ะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งมาทานกันในวันนี้ มีทั้งกะเพราหมูจิ๊กโก๋ ปูหลน กุ้งอบวุ้นเส้น ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ปิดท้ายกับแบล็คเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์แป้ง charcoal อัดแน่นไปด้วยผักสดชีส ร้านสวยบรรยากาศดีแบบนี้ ผ่านมาแถวสุพรรณบุรีก็มาแวะได้เลย มาสัมผัสบรรยากาศสุดชิล พร้อมกับทานขนมอร่อยกันค่ะ ที่ Double P Home Cafe คาเฟ่น่ารักริมน้ำในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ความพิเศษของร้านนี้ เขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นค่ะ เพราะเจ้าของร้านนี้คือคุณเปียโนกับน้องสาว ที่มีงานประจำและจะกลับมาดูแลร้านทำขนมอร่อยกันในวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งที่นี่เป็นบ้านของคุณเปียโนทำกันด้วยความรักในครอบครัว ตัวร้านจะทำเป็นอาคารปูนเปลือยเล็กๆ แยกออกมาจากตัวบ้าน มีเคาน์เตอร์ให้สั่งขนมและที่นั่งในห้องแอร์ ซึ่งมีไม่มากเท่าไหร่ค่ะ แต่บอกเลยว่ามุม outdoor ของที่นี่จัดได้น่านั่งและน่ารักเป็นที่สุด ซึ่งตัวร้านร่มครึ้มไปด้วยต้นไม้ อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนเลยค่ะ มีทั้งมุมริมน้ำที่จัดเป็นมุมปิกนิกเล็กๆ ให้นั่งชมวิวแม่น้ำท่าจีนที่ไหลเอื่อย มีเรือลำน้อยและวิถีชีวิตชาวบ้านบางปลาม้าให้เราได้ชม อีกหนึ่งมุมยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องถ่าย ก็คือมุมลานพื้นไม้เล็กๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยบรรดาต้นไม้มากมาย ทริคสำหรับการถ่ายมุมนี้ก็คือต้องไปยืนบนชั้น2 แล้วถ่ายกดลงมาก็จะได้รูปเก๋ๆแปลกตามากๆค่ะ จากบางปลาม้าไปเที่ยวต่อที่อำเภอสามชุกค่ะ กับ Liquors Cafe คาเฟ่สุดชิคสไตล์โฮมเมดในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ใครมาเที่ยวตลาดสามชุกก็สามารถขับรถมานั่งชิลได้ ใช้เวลาเพียง 9 นาทีเท่านั้น การตกแต่งเป็นสไตล์ loft สุดเท่ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่ตกแต่งภายในร้าน มีมุมให้นั่งชิลทั้งด้านในห้องแอร์และด้านนอกแบบกึ่ง open air พร้อมกันนั้นยังมีบันไดวนไปสู่ชั้น2ของร้านที่ hip ไม่แพ้ด้านล่าง เหมาะกับการมานั่งรับลมชิลๆชมวิวยามเย็นเป็นที่สุดค่ะ ปิดท้ายด้วยคาเฟ่เล็กๆ น่ารักในอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีค่ะ กับ Alive Cafe and Gallery ล้อมรอบไปด้วยสวนสไตล์อังกฤษ โดยตัวร้านจะมี2ส่วนค่ะ คือโซนตึกอิฐบล็อกสีแดงได้อารมณ์เหมือนโกดังแบบยุโรป พร้อมมีไม้เลื้อยสีเขียวที่ขึ้นปกคลุมตัวตึก แม้จะไม่มีแอร์แต่อากาศก็เย็นสบาย ด้านในมีบาริสต้าคอยรังสรรค์เมนูกาแฟสุดอร่อย และพูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง และโซนบ้านหลังน้อยสีขาวที่มีเครื่องปรับอากาศ พร้อมโต๊ะให้นั่งทานอาหารหลบร้อน ด้านนอกจะเป็นที่นั่ง outdoor ท่ามกลางต้นไม้มากมาย ในส่วนเมนูอาหารมีให้เลือกทั้งเมนูกาแฟร้อนเย็น ชาโกโก้ อิตาเลียนโซดา เบเกอรี่ เค้ก โทสต์ สปาเกตตี้ อาหารจานเดียวรสชาติดี ใครอยากหาร้านบรรยากาศสุดชิลท่ามกลางสวนสวย ที่มีกาแฟดีๆ มีอาหารและขนมสุดอร่อย ก็มาเช็คอินร้านนี้กันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา